สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว SMEG Stand Mixer อันนี้นะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ สินค้าใหม่อยู่บนโต๊ะแล้ว สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะมา unbox กันค่ะ
แกะเลย
ไม่ take ไม่ cut เลย
ไม่ยาวๆไปเลยฮะ
ยาวๆ เปิดกล่องออกมาแถมทะดำทะดำทะดำ
มีอะไรบ้างอะ
คู่มือค่ะ ไม่ใช่คู่มือมั้ง Quick Guide อันเนี้ยคู่มือ แล้วก็อะไรอีกล่ะ อะไรก็ไม่รู้นะ โอเค เอาออกจากกล่องแล้ว แล้วอีนี่ก็ร่วงลงมาดังแก้งนะ
บรรจุภัณฑ์มันฟิตไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวนะ จะค่อยๆเอาออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่ามีอะไรบ้าง แถมแถม
ทาดา
หนัก
สีฟ้า
หนักทีเดียวเชียว เราเอาออกจากกล่องได้แล้วออกจากโฟมแพ็กเกจทุกอย่าง หนัก มากไม่ใช่สิ่งที่จะยก เคลื่อนไหวได้เองเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ไหนมันก็ต้องอยู่ที่นั่นตลอดกาลและตลอดไป แทนแผล
ก็สวยอยู่นะสีอะ
ใช่เราซื้อสีฟ้าค่ะเพราะว่า ไม่มีสีอื่นให้ซื้อแล้ว
สิ่งนี้แกะยังไงครับ
น่าจะต้องยกขึ้นก่อนวิธีที่ยกที่ถูกดูมาเขาให้กดที่ตูด ไม่ขึ้น ไม่ต้องกดอ๋อกดตอนที่จะเอาลงหรือเปล่านะอ้าวแล้วทำไมมันไม่อยู่ล่ะ พวกกระเด็ก ทำไมน้องไม่ เนี่ยทำไมน้องหล่นอ่ะ
อยู่งงมาก
ก็ยังไม่รู้
ต้องอ่านคู่มือมั้ง
เพิ่งซื้อมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลงมาก่อนลงมาก่อน อันนี้เป็น หัวตะกร้อ แล้วก็นี่คือโฟมของมันเฉยๆที่โปรเทคมันมา
เป็นสินค้าที่
ไปตรงนู้น
ฟุ่มเฟือยสุดๆ
ก็คือหลักๆเลยก็มีหม้อมาให้ อย่าเรียกว่าหม้อชามผสมใช่ไหมทำไมไม่ลงล็อก ลงแล้ว แล้วก็มี หัว อันนี้ หัวแบบ ใบไม้ แล้วก็หัวแบบตะขอนะคะ โดยรวมยังไม่ได้ลองอะไร unbox เฉยๆนะวัสดุสวยงามยังไม่มีรอยนิ้วมือไม่อยากไปจับเลย
แต่มีรอยน้ำมันนิดหน่อย
แปว แล้วไงเนี่ยนะมันจะไหลลงมาไหม ก็เดี๋ยวได้ลองใช้แล้วจะรีวิวอีกครั้ง แต่คิดว่ารีวิวมีเยอะแยะแล้วในอินเทอร์เน็ต อันนี้ให้ดูว่า แกะกล่อง
คาวาอิเนะ
เมื่อกี้บอกว่าทำไมซื้อสีฟ้า สีอื่นไม่มีขายค่ะ <laughs> นะ อยากได้สีครีมเบอร์1หมด สีเขียวหมด สีชมพูไม่มี ดำกับแดงรู้สึกว่าไม่เข้ากับครัวที่บ้าน เหลือฟ้า ก็ไม่แย่นะหลังจากนอนคิดหลายคืนละ
โอเค
น้องก็น่ารักอยู่ ก็ได้แหละนะ เท่านี้ค่ะ จบครบกับการ ซื้อทำไมก็ไม่รู้เพลงนะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในห้องครัวของเราสำหรับการรีวิวตัว เครื่องผสมอาหาร SMEG Stand Mixer จำชื่อรุ่นไม่ได้ จากที่เห็นไปแล้วใน คลิป Unbox แล้วก็ที่พูดไปเมื่อกี้เราก็จะมา พูดถึงตัวมันตรงนี้หน่อย ก็คือเครื่องผสมอาหารเนอะ ก็เอาวางไว้ในครัว นี่คือห้องครัวที่เราเพิ่งทำ ใหม่ มันแคบมากนะ มันเป็นครัวน้อยๆ ไซส์เท่าห้องครัวในคอนโดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ เราเอาไว้ทำขนมค่ะ เป็นงานอดิเรก ก็สำหรับเครื่องตัวนี้ เราก็ให้น้องอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ area ตรงนี้ก็จะเป็นที่เตรียม อาหารเตรียมของอะไรเงี้ย ก็คือคนทำอาหารก็จะต้องมีเครื่องผสมอาหาร ซึ่งเมื่อต่อช่วงแรกอาจจะใช้มือใช่ไหม แล้วมันก็เมื่อย เราก็เริ่มจากเราไปซื้อตัว Electrolux อันนี้มาก่อน ก็คือตัว Hand Mixer ที่มันถือแยกออกมาได้ แต่ว่าเราเลือกรุ่นที่มันมีหม้อติดด้วย แต่อันนี้มันสามารถแยกออกจากกันได้ ข้อดีก็คือผสมอะไรที่มันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ ไอตัวมือจับ อันนี้ก็คือตัวเริ่มต้นตอนที่ทำครั้งแรกๆ แล้วรู้สึกว่ายังไม่ต้องซื้อคันแพงมาก มันเท่าไหร่เอง1,000 กว่าบาท ก็ซื้ออันนี้มาก่อน แล้ว ข้อเสียคือมันเสียงดัง แล้วเป็นคนที่เวลาทำ ขนมอะอยากดูทีวีไปด้วย ดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูอะไรก็ตามก็คือไม่ชอบอยู่เงียบ ก็เลยรู้สึกว่ามันเสียงดังแล้วไม่ได้ยิน ก็เลยไปดูว่าระหว่าง SMEG กับ KitchenAid ซื้ออะไรดี แล้วบวกกับเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันแบบจริงจังขึ้นอะไรเงี้ย ก็ เริ่มดู2แบรนด์นี้เนอะ ซึ่งรีวิวเปรียบเทียบ2แบรนด์เนี้ยมันมีคนที่เขาเป็นสายทำขนมเขาทำรีวิวไว้แล้วแหละว่าอันไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ย สาเหตุที่เราเลือก SMEG ดีไซน์มันใกล้ๆกันเนอะแต่เขาบอกว่ามันเงียบกว่า เราก็โอเคก็เลย ชอบอันนี้แล้วก็ดีไซน์ก็สวยด้วยอะไรเงี้ย คิดว่ามันต่อให้เราไม่ทำอะไรมันก็เป็นของตกแต่งในครัวที่ดูดีเอาวางไว้เฉยๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็บวกกับช่วงนั้นเริ่มทำขนมปังมันก็จะมีการนวดแป้ง แล้วไอ้พวกเครื่องทั้ง KitchenAid แล้วก็ทั้ง SMEG เนี่ย มันมีหัวที่ใช้นวดแป้งได้ ก็เลยงั้นเราลงทุนซื้อไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันทำไม่ได้มันแค่ผสมอาหารได้อย่างเดียวแต่ใดๆก็ตามมันไม่ใช่เครื่องนวดแป้งแบบจริงจังคือถ้าจะนวดจนเสร็จอะมันทำให้ไม่ได้นะ มันแค่นวดให้ได้นิดหน่อยแล้วเราก็ต้องเอาออกมานวดมือข้างนอกอยู่ดีค่ะมันก็เลย ซื้อมา ไม่รู้ว่าในคลิป unbox น่าจะให้เห็นอุปกรณ์ไปแล้วแต่พูดอีกรอบแล้วกันเนอะมันก็จะมี ชามผสมซึ่งอยู่ในซิงค์น้ำกำลังแช่ไว้ไม่ได้ล้างนะ
เรียว
<laughs> เพราะว่าเพิ่งทำไอซิ่งเสร็จไปเมื่อกี้ใช่ป่ะแล้วก็มันก็จะมีมาให้3หัวแบบที่ทุกคนเห็นเนอะก็เอาไว้แบบผสมตีไข่ผสมไอตัวเค้ก batter ก่อนเอาไปอบอะไรเงี้ยแล้วก็นวดแป้งได้ ข้อดีก็คือมัน แข็งแรง วัสดุอะไรก็ดีแล้วก็ความแรงแรงก็ปรับระดับได้เยอะ ตีไข่อะไรเงี้ยก็คือสามารถทำได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพวกระบบ auto save อะไรที่แบบ ถ้าเรายกขึ้นมันก็จะดับเครื่องอัตโนมัติอะไรเงี้ย แล้วถ้ามีตังอยู่ก็สามารถซื้อตัวอุปกรณ์เสริมข้างหน้านี้ได้มันก็สามารถที่จะรีดเส้นพาสต้าแล้วก็ทำเส้นพาสต้าได้แต่อันนี้ต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้าสายอุปกรณ์เสริมเยอะๆ KitchenAid จะมี อุปกรณ์เสริมเยอะกว่าอันนี้มันจะมีให้เลือกเพิ่มมาแค่ไม่กี่อัน แล้วก็ สี มันก็จะมีแค่ไม่กี่สีให้เลือก KitchenAid จะมีสีเยอะกว่า เราซื้อจาก สยามทีวี ในเชียงใหม่ มันมีตัวแทนจำหน่ายเยอะ บุญถาวรก็ได้ไม่แน่ใจว่าเว็บของ SMEG โดยตรงมันขายหรือเปล่าเหมือนมันเอามาโชว์เฉยๆอะไรเงี้ยแต่มันก็มีคนขายหลาย ห้างร้านเนอะแล้วก็มีร้านหิ้วเข้ามาด้วย จริงๆแล้วตอนที่ซื้ออยากได้สีขาวเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับห้องครัวอะไรเงี้ย แต่สีขาวขาดตลาดค่ะไม่รู้ใครมาเหมาไปนักหนาอะไรเงี้ย มันเหลือแต่สีนี้
ตอนนี้อาจจะมีแล้วนะ
ก็ไม่รู้ก็ใครจะซื้อก็ลองไปดูแล้วกันแต่จังหวะที่จะซื้อมันไม่มีมันเหลือแต่สีฟ้า ถ้าจะซื้อสีแดงต้องรออีก2เดือนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแดงอาจจะไม่เข้าก็เลยฟ้าก็ฟ้าว่าจริงๆคือจะเอาของแล้วขี้เกียจรออะไรเงี้ยก็ เอามา แล้วก็มันก็ไม่ใช่ของบาท2บาทเนาะเราก็รู้สึกว่างั้นซื้อกับ ร้านดีกว่าไหมมันจะได้มีประกันอะไรเงี้ย แต่ก็ใครจะซื้อที่ไหนก็ เป็นเรื่องของคนนั้น
ซื้อกับเราด้วย
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ลองเข้าไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่ ตอนที่ซื้อมันน่าจะอยู่ที่ 26,000 หรือ 29,000 เนี่ย มันมีการลดราคาโปรโมชั่น เราจำไม่ได้ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ exactly แต่อยู่ที่ประมาณนี้ 26,000 ถึง 29,000 นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูที่ลิงก์ได้ นอกจากตัวนี้มันก็จะมีตัวที่เป็น hand mixer ด้วยนะ ที่แบบเอามือจับ อันนั้นจะราคาถูกกว่า อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีไอตัว fix ไง เราก็ต้องเอามือจับตลอด ในขณะที่ไอ้เครื่องที่มันเป็น stand เนี่ย เราก็ปล่อยให้มันหมุนใช่ไหม แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ ก็จะเหมาะกับการทำที่มันจริงจังมากขึ้น การทำขนมนี้ไม่ต้องถามว่าทำขายหรือเปล่า เพราะคือไม่ขาย ส่วนใหญ่ทำแจกนะ มันไม่ได้อร่อยพอจะขายด้วย แล้วก็ทำเป็นงานอดิเรก เพราะรู้สึกว่าเครียดกับการทำงาน ก็อยากหาอะไรทำที่มันไม่ต้องนึกถึงอะไร ก็เลยคิดว่าทำอันนี้เป็นการฆ่าเวลาเล่น อย่างกับว่างนะ
มันมีน้องพรศักดิ์กับบุญชิตที่กำลังทำ
ใช่ ก็คือพวกคุกกี้ที่ขายในร้าน จริงๆก็คือทำเล่นนั่นแหละ คนทำขนมก็จะเริ่มจากอะไรที่ง่ายที่สุดใช่ไหม ก็คือคุกกี้ แล้วก็ขยับไปบราวนี่ แล้วก็อาจจะเป็นเค้ก เป็นขนมปัง เป็นพวก pastry อะไรที่มันยากขึ้นอะไรเงี้ย ก็แน่นอนเราก็เริ่มที่คุกกี้ เพราะมัน basic สุด แล้วก็เลยเริ่มเอาไปวางขายในร้าน ขายบ้างแจกบ้าง หนักไปทางแจก ก็คือลูกค้าซื้อครบเท่านั้นเท่านี้ก็บอกว่าเธอหยิบไปเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ใครมาซื้อที่ร้านก็มีอยู่นะ
ก็จะมีอยู่หรือว่าไม่อยากซื้ออะไรก็มาซื้อคุกกี้ก็ได้ กินแล้วไม่ตายนะคะ ไม่ท้องเสียทุกคนที่เอาไปกินก็มีชีวิตอยู่ค่ะ ก็นั่นแหละ อย่าถามหาต้นทุน เพราะว่าค่าห้องครัวนี่ก็ไม่อยากจะพูดว่าหมดไปเท่าไหร่ เพราะว่าก็จะสะเทือนใจ ค่าข้าวของที่ซื้อในการทำแต่ละครั้งก็ไม่อยากจะคิดนะ แต่คิดเสียว่ามันเป็นการบำบัดจากการทำงานค่ะเอาจริงๆเราคิดว่ามันค่อนข้างแพงเกินไปสำหรับแค่เครื่องผสมอาหาร คุณไม่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้ มันมียี่ห้ออื่นที่ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าซื้อดีไซน์เนาะอะไรเงี้ยมันดีไหมมันดีแหละ แต่มันก็อาจจะแพงไปหน่อย แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากได้และชอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์ที่แนบไว้ให้ได้เนาะเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะทำคุกกี้อีกแล้วนะ เพราะว่ามันหมดขายดีเหรอ ไม่ใช่แจกนะคะ ก็จะเอาไปวางไว้ในร้านอีกเหมือนเดิม ใครมาเชียงใหม่ก็แวะมาได้นะคะ แต่อย่ามาเสาร์อาทิตย์เพราะว่าอะไร ปิดค่ะ
ร้านชื่อ
ร้านชื่อ Neighborhead Drawing เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะคะ พบกันใหม่ในการซื้อสินค้าครั้งต่อไป และคลิปที่มีสาระก็อาจจะตามมาเร็วๆนี้นะทำไม เพราะไม่ได้ทำงานวิชาการ <laughs> ทำแต่ไม่ได้ถ่ายเนาะก็ตามนั้นค่ะ
บาย
บาย เราต้องสวัสดีไหมล่ะ
ต้องบายบายดีๆ
มันปลอมมากนะ ก็คือตัดจบไปเลย
จริง